สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงแรม Sofitel นะครับก็วันนี้เราได้รับเกียรติทางคุณหมอแอร์นะครับได้เชิญมาแชร์ในคอร์ส Aligner Academy ของคุณหมอแอร์นะครับก็จะมาพูดใน Topic Business Mindset นะวันนี้เราก็เตรียมสไลด์มาแน่นๆ เจ็ดสิบ กว่าสไลด์ใช่ป่าวะหรือว่ามัน เก้าสิบ กว่าไม่ไม่รู้ว่าไปเยอะอะเราจะหาทางที่จะให้คุณค่ากับเขาให้มากที่สุด ก็เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
Hack แรกที่จะมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็คือ hack ของการเตรียมความพร้อม ก่อนที่จะเจอคนเยอะๆ ในฐานะคนที่เป็น CEO เนี่ยเราจะเจอเรื่องต่างๆ มากมาย แน่นอน hack อันหนึ่งที่ทำได้เลยก็คือว่าเราไม่ดูมือถือเลย เราไม่ดู request อะไรเลยทั้งสิ้นจากใคร จนกว่าเราจะได้ทำและได้โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดของวันวันนั้น หลายๆ ครั้งก่อนที่ผมจะขึ้นไป pitching แชร์ present อะไรต่อหน้าใครเนี่ยบางทีเรากำลังแก้ปัญหาหรือกำลังเขาเรียกว่า intense หรือว่าจริงจังกับเรื่องบางเรื่องอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เป็นการ reset ง่าย ๆ เลยครับ ก็คือเปิดเพลงที่ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นครับ
นี่เราจะมี playlist ชื่อว่า uh, Dance the Night จากหนังเรื่อง Barbie ครับ ได้ได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่
อ๋อเราจะไปห้องน้ำเราปวดฉี่
A few moments later.
ก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าก็เราดีใจมากกว่าที่ถ้าเรามีอะไรบางอย่างที่เราได้แชร์แล้วมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะเผื่อมีเรื่องบางเรื่องที่เราเคยเจอแล้วมันช่วยทำให้คนที่เขาอาจจะกำลังเจอปัญหาเหมือนกันแล้ว เขาสามารถจะแบบเข้าใจอ่ะ you know แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกแบบโดดเดี่ยวผมว่าอันนี้มันเรื่องที่สำคัญที่สุดโลกนี้มันน่าสนใจเนาะเพราะว่าจักรวาลของเราอ่ะถูกออกแบบมาให้ว่าพอเรายิ่งให้อ่ะแล้วมันยิ่งมีอีกอ่ะ คนคิดว่าแบบให้แล้วจะไม่มีแต่จริงๆแล้วอ่ะยิ่งให้ยิ่งมีเยอะขึ้น อ่ะคุณหมอแอร์มาแล้วนี่
พี่เจไดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอแอร์
ขอบคุณมากนะครับที่มาวันนี้ เดี๋ยวพี่เราลองเครื่องกันก่อนไหม
พร้อมมาก ป่ะ ดี
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรของเราหน่อยครับ
ก่อนอื่นฮะอยากจะแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนิดนึงแล้วก็มันมี วัฒนธรรมของผมส่วนตัวที่เวลาผมมาสอนยิ่งเวลาเราอบรมกับทีมเนี่ยผมจะเชิญเพื่อนๆที่อยู่ในคลาสเดียวกับผมเนี่ยครับยืนขึ้นกันสักนิดนึงได้ไหมฮะขยับตัวกันหน่อยครับเต้นกับผมหน่อยครับมันมีงานวิจัยออกมานะครับว่าก่อนที่เราจะเรียนก่อนที่เราจะรับความรู้รับข้อมูลอะไรเนี่ยเราปรับสถานะของร่างกายเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายกับการให้สมองเราเนี่ยฮะรับข้อมูลรับความรู้สังเกตครับพี่ๆเริ่มยิ้มนะฮะ สร้างธุรกิจยังไงให้ยิ่งโตยิ่งรัก
มาถึง hack ที่สองครับที่พูดถึงเรื่องการเตรียมสไลด์การที่เราจะไปสอนหรือไปแชร์หรือแม้แต่ไป pitch ไอเดียให้กับลูกค้าการทำสไลด์ที่ดีเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดมากเรื่องจำนวนสไลด์แต่คิดมากเรื่องของการให้คอนเทนต์ในแต่ละสไลด์เนี่ยให้มันจดจำได้ง่ายที่สุดเพื่อให้คนที่ฟังเรานั้นเนี่ยจะไม่ไปโฟกัสพยายามจะอ่านสไลด์มากเกินไปแต่ให้จุดสนใจของเขาอยู่ที่ตัวเราให้มากที่สุดถ้าเพื่อนๆสังเกตสไลด์ที่ผมใช้ทุกๆอันเนี่ยผมจะเน้นการใช้รูปภาพแล้วก็ใช้ text หรือตัวอักษรเนี่ยน้อยๆเพื่อทำให้คนอ่านและคนที่ฟังเนี่ยสามารถจดจำได้ง่ายที่สุดแทนที่เราจะพยายามจะไปใส่ตัวหนังสือตัวเล็กๆและยิ่งในห้องใหญ่ๆเนี่ยมันจะทำให้คนดูคนฟังเนี่ยถูกเปลี่ยนจุดโฟกัสได้อย่างง่ายดาย hack สุดท้ายนะครับ hack การเตรียมความพร้อมหากเรารู้ว่าเราจะต้องเจอคนเยอะสิ่งหนึ่งที่ผมทำตลอดเวลาคือผมจะทำการฝึกซ้อมวันสำคัญของผมก่อนที่จะถึงวันจริงว่าผมต้องเจอใครผมจะปฏิบัติกับเขายังไงถึงแม้ผมอาจจะไม่รู้ว่าหน้าตาสถานที่จะเป็นยังไงพื้นที่จะเป็นยังไงแต่ผมรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมคุยกับใครก็ตามผมจะทำตัวแบบไหนเมื่อเราเจอสถานการณ์จริงก็ฝากไว้เป็นแฮกสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ
ก็ขอพระเจ้าอวยพรแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบและเพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆคนที่ติดตามช่อง Creator ของพวกเรานะครับวันนี้ผมมีหนังสือ The Visual เอ็ม บี เอ บวกกับบัตร Starbucks อีกสองร้อยบาทที่ผมจะส่งไปให้ผู้โชคดีคนแรกนะครับที่คอมเมนต์ลงมาไว้ในคอมเมนต์บนช่อง YouTube ของพวกเรานะครับว่า เบอร์ที่น้องทาที่เป็นคนตัดคลิปนี้นั้นชอบที่สุดคือเบอร์อะไรคนที่ชนะคนแรกจะได้รับรางวัลนี้ไปนะครับมีมูลค่าเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับหนังสือบวกกับบัตร Starbucks ให้เพื่อนๆเอาไปนั่งจิบกาแฟแล้วก็อ่านหนังสือกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับ